ครับวันนี้พบกับช่องชายชายเคเค
ครับโอเค สัญชาเคเค
วันนี้เราจะมากิน กินข้าวนะครับมื้อกลางวัน เราก็ได้กินไปแล้ว
นิดหน่อย
เรามากินกันเลย สิ่งเด็ดมันยังเตอ ดูสิ ดูสิ ขนาดไม่มีแดดนะเนี่ยชีวิตจริง โอ้โหแสบตาโอ้แสงแดดมันแยงตาโอ้
อืม เราต้องเอาข้าวปิดไว้
ฮะ
เดี๋ยวมันเนียงตา
เพื่ออะไรครับ เราก็จะมากินข้าวกันนะครับเดี๋ยวดิ เอาไก่เราไม่รู้ข้าวอะไรหม่าม้าสั่งมาให้
หืม
มันคือข้าวอะไร
ข้าวไรเบอรี่ไม่เคยกินกี่กินแล้วว่าไก่
ไก่ อืม อันนี้คือที่สอง อืมไก่นุ่มมากครับ
อันนี้ร้านอะไร
กิมจิ
ร้านอะไร
ไม่รู้
คือที่รู้อร่อยมาก
อืมเบียดมากเลยครับอืม อืมใจเย็นครับ กินไม่ได้ครับ ไก่ผมครับ เอาไปแล้วไก่หรือหมู
ไม่รู้
อืม
กินกินไปก่อนเถอะ
ใช่ เพราะ อร่อย ตามด้วยไก่ แล้วก็กิมจิ แล้วก็ข้าวอีกครั้ง ร้าน จะแม็กมากล่อง
ร้าน อ่านออกแคบโก ร้านอะไร
เฮ้ยมันยังมียำสาหร่ายปูอัดแล้วก็ไข่หวานผมกินปูอัดไปแล้วหนึ่งชิ้น
มันไม่ใช่ไข่หวานมันไข่กุ้ง
อืม
ไข่กุ้ง
นั่นคนนั่นคือไข่หวานนะครับ
แล้วนี่คือ โอ้ยคุณอยากมาขโมยปูอัดผม
ผมกินปูอัดไปแล้ว
เฮ้ยปูอัด
คำเดียวครับ
อ้าวน้ำน้ำอร่อยมั้ย
อร่อยมากครับ
แบ่งครึ่งหน่อยได้ไหม
ไม่ครับ <laughs> คุณกินไปแล้วครับ ข้าว
ในร้านนี้เหมือนไม่เคยไปสี่อัน
คืออันบ้าอะไรมันมึงสาม
ไก่ ไข่
สาม
ห้า
หก
เจ็ด
แปด
เก้า
สิบ
สิบเอ็ด
สิบสอง
สิบสาม
แครอทครับ <laughs> สามแล้วแครอท
ใช่อร่อยนะ
อืม
มาแมง
กินข้าวเอากินมาเอามากินกับข้าว
เอ่อ อ่ะใส่เลยไหม
เออเยอะเกินเยอะเกินเดี๋ยวเจ็บคอ
ฮะ
ก็แบบ
ฮะ ไม่เอาไม่
อ๋อเอามายำยำยำอ๋อ
คุณไม่รู้เรื่อง
แบ่งผมกินด้วยอะ
ไม่
ยำสาหร่ายอร่อย
เอ้ย
คุณทำอะไรครับเนี่ยเดี๋ยวผมตักให้ แล้วมันมายำกับข้าวผมเนี่ยช่างมัน เออ
มันก็กินได้ คุณเข้าใจไหมเนี่ยยำสายำข้าวอ่ะคุณไม่เคยรู้จักยำข้าวเหรอ
ทุกคนช่วยไก่ผมด้วยครับน้องผมมันยำข้าว
เอ้าไข่กุ้งหาย เอ๊ะไข่กุ้งหายทำไมข้าวเป็นก้อนเลยวะ
ว้า เราก็จะวางไก่ไว้ที่ยำสาหร่าย
อื ม ปล่อยเลย
เสียงมันแยงตา
อืมเคยได้แล้ว
ข้าว กับยำสาหร่าย
เด้ เด้ แสงมันแยงตา มันก็ไม่มีแดดนี่หว่า
เป็นอะไร
อุ้ยคุณแยงตา
อ่ะตรงนี้ด้วย อยู่ตรงนี้ว่าง เป็นการกินข้าวที่แสบตา
เคยหาแล้ว
จะหายครับโอ้ข้างบน
ไม่ได้กิน ไม่ได้กินแล้ว
มาปิดกล้อง
เป็นการกินข้าวที่ เจ็บตา
มันเหลือไข่หวานครับ ซึ่ง ผมกับน้องไม่ชอบกินแต่หม่าม้าชอบ แต่เราไม่ชอบ เราก็เลย
ไม่กิน
จะ
ไม่เรา
เป่ายิงฉุบ
แม่เขาจะบอกกันว่าเราเป็นลูกคุณหนูอ่ะ
ไม่
ไม่ไม่อยากกินไม่ชอบไม่จะจะอ้วก
ก็ไม่ชอบ ลูกคนหนูอะไร
เฮ้ย ไม่กินแล้ว
เป็นการกินข้าว แบบเรียว
เป็นคนแสบตา จบไม่ได้เป็นนึงออกไปกัน แม่มันแยงตา
ไม่มีแล้ว
เอ้ยเอ้า
แต่พอเราเข้ามา พอเราออกไป พอเราเข้ามา ไม่มีแล้ว
มาอีก ไม่ได้กิน เป็นการกินข้าวที่โคตรแสบตาเลย อ้า
ข้าวที่น้องผมเอาไปยำกับสาหร่ายอร่อยมาก
เอาไปแบบ
เอาไป
ให้เลยเหรอ
อืม
ดีครับ
ระวังติดคอ
ดีครับ
กินคำเล็กๆคำเล็กๆมันติดคอ <laughs> กินข้าว
กินไหม
ไม่เอา
เกิน
เดี๋ยวอะไร
เกิน
ไม่กิน
เกิน
อ่ะกินก็กิน
กินสาหร่าย ที่เหลือผมเอา
อืมเอาไปเลย
เย่
ค่อยๆกินน่ะ มันมีไข่หวานอยู่ ซึ่ง ผมเสียดายมากแต่ไม่ชอบ ทำไงดี เก็บไว้ให้หมาม่า งั้น แฟร์ๆครับแบ่งครึ่งกันกิน
ไม่เอา
บ๊ายบาย มากินข้าวไม่เคยไม่กินเอ้ยไม่ใช่ ไม่เคยกินไข่หวานเอง ไม่กินแล้วใช่ไหมเนี่ย
ผมเลิกเป็นพนักงานร้านนี้ครับ
มันต้องแกะออก
ผมเลิกเป็นพนักงานร้านนี้
มันต้องแกะออก
มาสเตอร์เชฟครับ เลิกเป็น
ไม่เป็นก็ไม่ต้องแกะออก คุณคือเขาแถมมาให้คุณน่ะคุณจะแกะออกไหม
ไม่
เรามาชิมไข่หวานกันว่า มันจะเหมือนตอนเด็กไหม
อร่อย
ยัง กินข้าวก่อน
อ
กินข้าว
ร่อย
ไข่หวาน
ใครอยากหนึ่งหนึ่งกับผมก็เชิญ
เนี่ยครับ ไข่หวานไป มันก็ไม่ได้แย่นี่นะ
เร็วๆนี้จะไปชาร์จแบต เฮ้ย
ไข่หวานอร่อยมากเลย
เออแล้วไง เมื่อกี้เห็นทำแบบนี้นะ นี่จะไปดูในคลิป
ดูดิ ไข่หวานจิ้มซอสของกิมจิ
ขอกินชิ้นนี้
คนลุก นะ
ชิ้นนี้
มาเข้ากล้องดิ
ไม่เข้าได้ไหม
ไม่เข้าก็ไม่ต้องเข้ากิน
อืม หวานเชฟ
กินได้
ไม่ละ
อร่อยนะ แต่ก็ไม่ค่อยชอบอยู่ดี อันนี้กินเพราะเสียดาย
ไข่หวานที่อร่อยที่สุดในโลก อันนี้ที่กินได้นะไม่เคย
อืมอันนั้นพี่เคยว่าพี่เคยกินได้
ใช่แต่
ไม่ค่อยชอบ
มันก็ แต่มันก็ไม่อร่อยอยู่เดิม
พี่เคยไม่ชอบไข่หวาน
มันหวาน
อันนี้กินเพราะเสียดาย
มันเลี่ยน มันก็
แต่หม่าม้าชอบมากเลย ตอนกินคำแรกไอ้อันเนี้ยไข่หวานน่ะตอนเมื่อกี้ ผมอยากจะบอกว่า เหมือนปูอัด
แบบหวาน
หมดแล้วครับ ก็
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe
กดไปกดติดตามให้ช่องชันชายเคเคด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ